อัลฮัมดุลิลลาฮิ ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์ กะมายุฮิบบุร็อบบุนา วะยัรฎอ วะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่เรานั้น ได้ ได้มา ยืนหยัดนะครับละหมาด ญะมาอะห์ร่วมกันโดยเฉพาะเวลาซุบฮ์และก็เวลาอิชานะครับ <coughs> แต่มีน้องครับ <coughs> สาเหตุนะครับที่ทำให้บ่าวของพระองค์หรือก็หรือว่ามนุษย์นั้น ชอบกระทำความผิดและก็กระทำบาปและก็ฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในหน้าพื้นแผ่นดินนี้นะครับมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คืออะไรฮุบบุดดุนยานะครับคือการรักหรือหลงลุ่มหลงอยู่กับในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวแล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของโลกอาคิเราะห์นะครับ ดังนั้นนะครับความลุ่มหลงในดุนยานั้นคือจุด เริ่มต้นของทุกๆอย่างที่จะนำพาไปสู่ในเรื่องของความผิดหรือทำบาปได้นะครับ <coughs> นะครับ ผู้ใดนะครับมีนักวิชาการหรืออุลามะบอกว่าผู้ใดปรารถนา ในเรื่องของดุนยานะครับ อาคิเราะห์เนี่ยก็จะอันตรายสำหรับเขานะครับอันตรายยังไงล่ะครับ สมมติว่าเขา หมกมุ่นนะครับ อยู่กับเรื่องการงานอาชีพหรือความสุขสบายในดุนยาแล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของอาคิเราะห์ไม่ได้เติมเต็มในโลกในเรื่องของโลกอาคิเราะห์ก็จะเป็นอันตรายของในวันกิยามะห์นะครับ แล้วก็ผู้ใดปรารถนา ในโลกอาคิเราะห์ ดุนยาก็จะเป็นอันตรายสำหรับเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาแต่เรื่องของโลกอาคิเราะห์แล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าเกียจคร้านในการทำมาหากินอันนี้ก็จะเป็นอันตรายในดุนยาของเขานะครับทำให้เขา อัตคัดในเรื่องการอยู่ในดุนยาได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นต้องสองอย่างนั้นต้องให้มันสมดุลกันนะครับ โลกอาคิเราะห์ก็ไม่ทิ้งดุนยาก็ยังหาส่วนได้ของเราอยู่นะครับ ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลกอซัสในอายะห์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับได้บอกว่า วะบะติกี ฟีมาอาตากัลลอฮุดดารุลอาคิเราะห์ และเจ้าจงแสวงหาสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานแก่เจ้า เพื่อโลกอาคิเราะห์นะครับ อัลลอฮ์ประทานนะครับ ประทาน ทางนำให้กับเรานะครับ ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาเป็นแบบอย่างเอามีอัลกุรอานมาเป็นทางนำอันนี้แหละอัลลอฮ์ประทานมาให้นะครับก็จะต้อง อ่า ให้รู้ถึงเรื่องราวที่เราต้องจะทำอะไรบ้างขณะที่เราอยู่ในดุนยาเพื่อให้มีผลที่ดีกับเราในโลกอาคิเราะห์ แล้วก็วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา และอย่าได้ลืมส่วนของเจ้า แห่งโลกดุนยานี้นั่นก็หมายความว่าคืออย่าลืมในส่วนที่ได้ของเจ้าจากการประกอบอาชีพการงานในการแสวงหา ริสกีนะครับในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรา ขนขวายในหน้าพื้นแผ่นดินนี้นะครับ มี หะดีษในบันทึก ของ อิหม่ามอัลฮากิมนะครับนะครับได้ ได้เล่าว่า ท่านอบีมาลิกอันอัชรีเนี่ย ใกล้ที่จะเสียชีวิตเนี่ย ท่านได้เรียกครอบครัวอันอัชอารีเนี่ยมารวมตัวกันนะครับแล้วก็สั่งเสียบอกว่า ขอให้ท่านนี้ขอให้พวกท่านทั้งหลายนี้ นำคำพูด นำคำกล่าวนะครับไปเผยแพร่สำหรับคนที่ไม่ได้มาฟังนะครับ นำไปบอกเพราะว่าท่านนี้ได้ยินคำกล่าวของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านรอซูลได้บอกว่า ฮุลวะตุดดุนยา มุรตุน อาคิเราะห์นะครับ ความหวานของโลกดุนยานี้ ก็คือ ความขมขื่นของโลก อาคิเราะห์นะครับนั่นก็หมายความว่า ความสุขสบายก็ดีนะครับ ความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับที่เกิดขึ้น กับเขาในโลกดุนยานั้นนะครับ จะทำให้เขานั้น ขมขื่นในโลกอาคิเราะห์อันเหตุเนื่องมาจาก เอ่อเมื่อมันเกิดความสุขสบายนะครับความเพลิดเพลิน ไม่ได้สนใจ ที่จะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ เพื่อโลกอาคิเราะห์แล้วมันก็จะเกิดความขมขื่นในโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอนนะครับ และในทางกันในทางกลับกันล่ะครับ วะมุรตุดดุนยา ฮุลวะตุลอาคิเราะห์ ในขณะที่ความขมขื่นของโลกดุนยานี้ คือความหวานของโลกอาคิเราะห์นะครับ เป็นทางตรงกันข้ามเมื่อเมื่อเขานั้น ดุนยานี้นะครับ โคสลัดนะครับความสุขสบายไปบ้างนะครับในบางครั้งนะครับให้เกิดความยากลำบากบ้างนะครับโดยเฉพาะช่วงเวลาละหมาดซุบฮีเนี่ยนะครับ ขยับตัวกันได้ยากนะครับ เราจะลุกตื่นกำลังนอนหลับสบายนะครับตีตีสามตีสี่นะครับตอนนี้ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับต้องขยับตัวขึ้นมาแล้วนะครับตะกี้ผมเรียกลูกชายนี่ เรียกยากอยู่เลยแล้วครับกว่าจะขึ้นมาได้นะครับการฝึกฝนเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ดังนั้นนะครับแม้แต่ตัวของเราเองยังยากลำบากในการที่จะขยับมามัสยิดนะครับในเวลาสองเวลาช่วงซุบฮีและช่วงอิชานี่เป็นความขมขื่นอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่เราไม่หวังความโปรดปรานของเราเราก็ไม่มากันอย่างแน่นอนแล้วก็คงจะหลับตื่นมาก็หกเจ็ดโมงนั่นแหละนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องระวังแม้ดุนยานี้มันจะขมขื่นนะครับมันจะเกิดความหวานฉ่ำในโลกอาคิเราะห์ตรงนี้แหละคือคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ขอทิ้งไว้อีกสักหนึ่งหะดีษนะครับ นะเราเรามักจะเห็นพฤติกรรมนะครับ คนที่ต่อต้านอิสลามเนี่ยนะครับ พฤติกรรมบางอย่างนะครับ จนมองไปว่า อิสลามนั้น บีบกระชับ ทำให้คับแคบในการที่จะ ที่เราไปนำเสนอคนต่างๆเหล่านั้นนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้ที่ศรัทธาแล้วนะครับไม่เป็นเรื่องที่ยากในการที่จะปฏิบัติ นะครับในเรื่องของโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์มีหะดีษของท่านรอซูลนะครับในบันทึกของอิบนุฮิบบานนะครับเราไม่ค่อยได้ยินหะดีษต้นนี้มากเท่าไหร่นะครับ ท่านรอซูลนะครับได้เตือนประชาชาติของท่านบอกว่า มาซิบานีจาอิอาน อุรซิลาฟีกอนะมิน บิอัฟซดะลาฮาก็บอกสุนัขจิ้งจอกนะครับ ที่หิวจัดนะครับสองตัว จะกระโจนเข้าหาฝูงแกะนะครับ แล้วก็ยัง อันเนื่องมาจากความหิวโหยของของ สุนัขจิ้งจอกทั้งสองตัวนะโจรกระโจนเข้าฝูงแกะเนี่ย ท่านรอซูลบอกมันยังไม่อันตรายเท่ากับ มิน ฮารซิดมารอี อัลันมาน วะชรฟิลิดีนิฮี ท่านรอซูลบอกมันยังไม่อันตรายเท่ากับไอ้สุนัขจิ้งจอกที่หิวโหยนี่นะครับ มันยังไม่อันตรายเท่ากับ ความละโมบนะครับหรือความอยาก ความตะกะ ของคนคนหนึ่งนะครับที่หวงแหนในทรัพย์สิน หวงแหนในเกียรติยศยาบลาภยศนะครับ มากไปกว่าในเรื่องของศาสนานะครับหมายความว่าไงล่ะครับ คือว่า คือว่ามนุษย์เนี่ย หรือบ่าวของเราเนี่ย จะละโมบในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ท่านรอซูลเปรียบให้ดูว่าไอ้ สุนัขจิ้งจอกที่มันหิวโหยทั้งสองตัวนะมันกระโจนกับฝูงแกะอันเกิดจากความหิวโหยมันจะกินเหมือนจะกินได้ทั้งฝูง แต่ท่านรอซูลบอกมันไม่เท่ากับมนุษย์นี่แหละถือว่าคนคนหนึ่งนะที่หิวในทรัพย์สินแล้วก็หวงแหนทรัพย์สินแล้วก็เกียรติยศของเขานะครับทรัพย์สินเขาคือว่าเขาไม่สนใจว่าทรัพย์สินที่ได้มานั้นน่ะ มันจะฮาลาลหรือฮารอมไม่สนฉันจะเก็บกักเอาไว้อย่างเดียวฉันให้ได้เป็น ทรัพย์สินมาแล้วกันนะครับฉันให้ได้เป็นลาภยศนะครับขึ้น ยศนู้นยศนี้นะครับไม่ว่าจะได้ทางสะอาดหรือทางสกปรกฉันก็จะนำมันมานะครับโดยไม่สนใจในเรื่องคำสอนของเรื่องของศาสนานั่นเองนะครับดังนั้นขอฝากพี่น้องว่า อย่าฮุบบุญดุนยาอย่าหลงดุนยาจนเกินเหตุจนทำให้เรานั้นลืมคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลนะครับลืมที่จะนึกว่าตัวเองนั้นนึกว่าตัวตัวเราเองนั้นต้องจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในโลกอาคิเราะห์อย่างสง่าผ่าเผยนะครับอัลกุลกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัซซีมลีวะละกุมวะลีซาอิริลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์